สร้างโกดังไปประมาณสักสองเดือนแล้วสองเดือนแล้วเรากำลังจะได้พื้น
นึกว่าจะพูดว่ายี่สิบเปอร์เซ็นต์ นึกว่าจะพูดคำนั้นออกมา
ถ้าใครเห็นคลิปที่แล้วก็คือเราเทคาน เทเสาอะไรนู่นนี่ไปแล้วเนาะวันนี้เราจะมาคุยเรื่องดีไซน์ภายในของตัวโกดังครับ
เรื่องของภาพภายนอกที่ครั้งที่เราเคยเสนอล่าสุดนะคะอันนี้ก็คือจะเป็นภาพอัปเดตนะคะ
อันนี้ไม่มีไม้ครับ
อมแดงไม่ไหว
แล้วแล้วพื้น
อันนี้ไม่มีไม้เลย เป็นกระเบื้องหมดเลยครับ
อันนี้ไม่ไหวจะทน
ทีนี้เวลาถ่ายออกมาสวยไหมคุณ
สวยครับ
หนุ่ยก็โกหกไปเรื่อยพี่พีอย่าไปเชื่อเยอะ
หนุ่ยยิ้มเลยเห็นสตูหนุ่ยยิ้มเลย มีห้องนอนให้ด้วย
อันนี้จะเป็นจุดไลฟ์นะครับ ตรงนี้จะได้ตัวกระจกบานใหญ่ ก็คือดีไซน์ให้สามารถที่จะไลฟ์ได้ทุกจุดเลย
เดี๋ยวนะชั้นหนึ่งอะครับที่ถอดรองเท้าอะอยู่ตรงไหนครับมันอาจจะต้องเป็นหลุมก่อนแล้วเป็น step ขึ้นไปที่เป็นบันไดอะไม่งั้นน่ะปัญหาคือรองเท้าจะถอดกองหน้าบ้านเต็มไปหมดเลยครับ
หนุ่ยคนเดียวก็แปดคู่ละ
ด้านหลังเพิ่มอีกเยอะๆเลยไหมคะหรือว่าเผื่อไว้
มีเถอะเพราะว่าคนเยอะปลั๊กมันไม่พอหรอก
ห้องนี้ประมาณนี้ครับห้องนี้ประมาณนี้ได้
ได้ค่ะ
เยอะพอแล้วแล้วก็ห้องไลฟ์ครับ
ไฟจะดูดละ
ห้องไลฟ์ต้องมีมุมขวาบนครับ
ห้องน้ำอะมันต้องแยกอยู่แล้วแต่ว่าแค่ตู้เสื้อผ้าหนูว่าให้อยู่ในห้องเขาดีกว่าเขาน่าจะง่ายกว่าเผื่อพี่ตูนเขาอยากเดินไปหยิบอะไรตอนกลางคืนอย่างงี้ไง
ก็ดีอย่างนี้ก็ดีครับ
กองสั่นไม่ไหว
<laughs>